ตอนนี้นี่จะเห็นได้ว่าโครงกระดูกโผล่ออกมาอย่างชัดเจน โอ้โห เริ่มแทะจากขานกกันก่อนเลยเพื่อน เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Idle Maggots เจ้าหนอนแมลงวันกินซากศพนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าหนอนแมลงวันนะครับ ที่จะต้องทำการอัปเกรดจำนวนประชากร อัปเกรดการกินอาหารความว่องไวอะไรแบบนี้ เพื่อกำจัดซากตามธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เราจะได้กินในวันนี้นั้น จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมไปรับชมกันได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าหนูน้อยตัวหนึ่ง เราก็ต้องนี่เลยอุ้ยส่งเจ้าหนอนออกไปอู้ ออกมาแล้วเจ้าหนอนแบบมากมายมหาศาล โอ้โหมีเงินด้วย ขอบใจมากเลย ใช้เงินในการเสกหนอน นี่อู้หนอนอันมากมาย มาละจ้า หนอนกินซาก เราสามารถเฮ้ยคลิกแล้วก็ให้เจ้าพวกนี้ทำงานได้อย่างว่องไวมากขึ้นอย่างนั้นเหรอโอเคนะครับเพิ่ม speed กันหน่อยอืม speed ที่ว่องไวตอนนี้เริ่มกินจากส่วนสะโพกของเจ้าหนูน้อยตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาให้เหลือแต่กระดูกกันไปเลยนะเราต้องค่อยๆเก็บเงินกันก่อนเฮ้ยเริ่มจะเห็นกระดูกซี่โครงกันแล้วเร่งความไวเจ้าหนอนมางับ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 โอ้โห ตอนนี้นะครับเราสามารถทำการดูโฆษณาเพื่อเพิ่มเงินคูณสองกันได้ครับผมเพิ่ม hunger ปริง นี่พลังการกินที่มากขึ้นนะครับผมเฮ้ยเริ่มจะเห็นกระดูกซี่โครงของเจ้าหนูน้อยตัวนี้แล้วหนูที่น่าสงสารต้องมาจบชีวิตตรงนี้บวก speed เพิ่มปั๊บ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 อือหือ speed แบบว่าโคตรว่องไวเพิ่มจำนวนหนอนหน่อยประมาณสามตัวสี่ตัวครับผมโอเคเอาเฮ้ยเงินคูณสองหมดซะแล้วเย่ สองพัน กว่าแม่เป็นการดูโฆษณาเพื่อเก็บเงินเพิ่มความหิวกระหายข้าจะต้องเติบโตไปเป็นเจ้าแมลงวันตัวยักษ์กันให้ได้เลยนะเฮ้ยเริ่มกัดส่วนหูกันแล้วกัดหูกันแบบ <laughs> เมามันกันเลยทีเดียวนะตอนนี้นี่จะเห็นได้ว่าโครงกระดูกโผล่ออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็เพิ่ม speed ปึ๊บปึ๊บสองทีเพิ่มจำนวน maggot อือหือมาดิเยอะๆแม่เจ้าหนอนที่อยู่กันเป็นฝูงๆเอาละเพิ่มเงินคูณสองกันหน่อยดูเงินที่เราได้สิตอนนี้อื้อหืออย่างเยอะเฮ้ยเจ้าหนูโอ้โหหูค่อยๆถูกย่อยสลายไปแล้วแม่ปกติจะค่อยๆเน่าแต่ว่าเจ้านี่เป็นหนอนที่กินเนื้อเข้าไปเลยโอ้โหเฮ้ยกินหัวสมองของเจ้าหนูหน้าของเจ้าหนูตอนนี้ค่อยๆหายไปแล้วเรื่อยๆปั๊บปั๊บปั๊บเจ้าหนอนเพิ่ม speed ปึ๊บปึ๊บเพิ่ม hunger โอ้โหโห ตอนนี้เห็นหัวกะโหลกของเจ้าหนูอย่างชัดเจนมีเจ้าหนอนประมาณสามสิบเจ็ดตัวกันแล้วนะเฮ้ยเหลือแต่หัวกะโหลก <laughs> ค่อยๆแทะส่วนของเนื้อแดงที่อยู่ภายในลำตัวเรียกได้ว่าเงินบานกันเลยนะตอนนี้โอ้โหเงินเป็นแสนตอนนี้เริ่มที่จะกินส่วนของนิ้วมือกันแล้วเพื่อนอุ้ยเอ้ยเหลือแต่กระดูกแล้วก็นิ้วมือด้านหลังเอ้ยเริ่มมีการกัดแทะส่วนหาง จากหางของเจ้าหนูสีชมพู โอ้โห ล้นๆไปแล้ว และ complete แม่ปลดล็อกเจ้านกครับผม เอาละเราจะต้องเอาเงินคูณสิบตรงนี้ก่อน โอ้โห ดูสิ สิ่งที่เราสามารถทำการกินได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ มีเอเลี่ยน มีปลาหมึก มีช้าง <laughs> เอาเฮ้ย กดผิด เอ้า มาอยู่กับเจ้าปลา <laughs> ปลาวาฬเฉยเลย รู้สึกว่าจะเป็นวาฬเพชฌฆาตซะด้วยนะ เฮ้ย ออกจากที่นี่ได้ไหมเอ่ย มีอยู่ทางเดียว เราคงต้องกินเจ้านี่ให้สิ้นซากกันสินะ นี่ เอาเจ้าหนอนมาเลยเยอะๆ โอ้โห เริ่มมาปุ๊บ กินส่วนที่อร่อยอร่อยที่สุด นั่นก็คือคีบหลัง อย่างนั้นล่ะ อืม งับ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  โอ้ย เนื้อค่อยๆยุบหายไป เพิ่ม speed กันด้วย ปริงปริงปริง นี่หนอนเทอร์โบ ปั๊บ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  จากนั้นก็เพิ่มความหิวกระหาย โอ้โห ตอนนี้นะครับ แม่กำลังระดมกินเจ้าปลาวาฬเพชฌฆาต แบบว่า <laughs> รวดเร็วกันเลยทีเดียว ปั๊บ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  อืม เพิ่ม speed ดีกว่า เงินนี่ควรจะไปลงกับพวก speed กันบ้าง เดี๋ยวผม up up ผสมกันไป หันกลับมาดูอีกทีหนึ่ง เรียกได้ว่าส่วนหางก็เริ่มโดนการกัดแทะ ส่วนของด้านหน้าตอนนี้ก็กำลังแบบว่าลุมกัดกินกันอย่างมากมาย อุ้ย โบนัส maggot ยี่สิบสอง ตัว จัดไป มาแล้วจ้า อื้อหือ สีเหลือง <laughs> แม่เป็นหนอนคนละสี โอ้โห เจ้าปลาวาฬเริ่มโดนกัดกินลิ้น เฮ้ย หัวกะโหลก เรียกได้ว่าหัวโคตรใหญ่โตกันเลยทีเดียวนะ ส่วนลิ้นก็ไม่มีกระดูก เอ้ย ดูสิ กินกลางลำตัวใหญ่เลย อืม ส่วนหางก็เริ่มมีการกัดกินเพิ่มเติม อืม ผิวหนังค่อยๆ หลุดลุ่ยกันไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่โอ้โห น่าสนใจ เฮ้ย ส่วนหางไม่มีกระดูกอย่างนั้นเหรอ โอ้ย แป๊บๆ ครีบมือหายไปแล้ว อื้อ กัดกินกันอย่างว่องไว อืม สุดยอด ปลาวาฬเสร็จสิ้น โอ้โห ต่อไปก็มีเจ้าแมลงสาบมาด้วยนะ แล้วก็เจ้านก เราจะขอกินเจ้านกเพิ่มละกัน บังเอิญข้ามไปนิดหนึ่ง ว้าว เจ้านกตายอยู่ <laughs> เริ่มส่งจากเจ้าหนอนตัวเล็กๆไปก่อน เริ่มมานะครับ ส่งฟรี อุ้ย แม่เรียกได้ว่าส่งครั้งละ สองหมื่น กันเลยเหรอ นี่ อันไหนอัพฟรีก็อัพอัพไปก่อน เพิ่ม hunger การกัดกินที่ยอดเยี่ยม โอ้โห เริ่มแทะจากขานกกันก่อนเลยเพื่อน นี่ กินขานกอย่างอร่อยอร่อย แม่ไม่แข็งเหรอเนี่ย เอาละตอนนี้ก็เงินคูณสองไปที่เรียบร้อย เราจะต้องรีบให้เจ้าพวกนี้กินให้เยอะๆ แม่กินครั้งละสิบหกหูย เริ่มทะลวงหูย ส่วนของเนื้อกันแล้ว เนื้อนกมันสีเข้มจริงๆ เอ้ย เริ่มกินจากน่องแล้วด้วย มากัดกินเข้าไป โอ้โห โอ้โห โหดร้ายที่สุดเลยเพื่อน ต้องรอกำลังเสริมกันหน่อย เพราะว่าตอนนี้มีเจ้าหนอนแค่แปดตัวกันเอง เรียกได้ว่าขนของเจ้านกตัวนี้ก็น่าจะไม่เหลือเหมือนกันนะ น่าจะถูกกินหมด ขอดูโฆษณาเพิ่มพลังของความหิวกันหน่อย เอาละเพิ่มพลังการกัดกินอ่าน่าจะมีพลังการกัดที่มากขึ้นนะครับผมเคี้ยวได้มากขึ้นนั่นเองเร็วๆเร็วๆเฮ้ยต้องเงินคูณสองอีกแล้วโอเคนะครับตอนนี้ก็เงินคูณสองงับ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 เริ่มจะเห็นกระดูกของส่วนสะโพกนะครับผมเฮ้ยกินห่างไปแล้วนิดหนึ่งเฮ้ยเพิ่ม speed ได้เพิ่มดีไม่เอ่ยหรือว่าจะเก็บเงินไว้สำหรับการเพิ่มเจ้าหนอนเฮ้ยเพิ่มเจ้าหนอนดีกว่าเฮ้ยมาแล้วกำลังเสริมมาแล้วจ้าเจ้าหนอนสีเหลืองงั้นก็ up speed เพื่อการกินที่สุดยอดโอ้โหโอ้โหเงินแบบอืมพุ่งกระจายโอ้โห ซี่โครงเริ่มโผล่แม่ตอนนี้ก็กินมาถึงส่วนของลำคอกันแล้วนะอืมงับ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 กำลังเสริมเฮ้ยเร็วๆหน่อยเอาเฮ้ยกำลังเสริมไปแล้ว <laughs> แม่กลับมาเหลือเจ้าหนอนเท่าเดิมโอ้โหแย่เหลือเกินนะไม่เป็นไรนะครับผมอุ้ยเริ่มกินส่วนของตรงจะงอยปากกันแล้ว โอ้โหต้องใช้หลายตัวกันหน่อยเพราะว่ามีความแข็งกันเลยทีเดียวนะอืมดูสิเหลือแต่กระดูกกันแล้วตรงนั้นเริ่มแทะส่วนของหัวเออเร็วๆหน่อยจะวิ่งไปไหนแล้วเพื่อนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้เจ้าหนอนอีกตัวหนึ่งมาเลยโอเค เจ้าหนอนเก้าตัวน่าจะช่วยเพื่อนๆได้อยู่อือหือลูกกระตาของเจ้านกได้หายไปแล้วตอนนี้แม่กลายเป็นหัวกะโหลกเปล่าๆแล้วนะเอาละตอนนี้ก็กดเงินคูณสองไปเป็นที่เรียบร้อยเรียกได้ว่าได้เงินครั้งละหกร้อยกันเลยนะอืมเฮ้ยกำลังเสริมมาแล้วจ้ากำลังเสริมโอ้โหนี่เลยได้เงินมาเยอะเราก็เรียกเจ้าหนอนมาด้วยกลายเป็นสิบตัวอืมค่อยๆกัดกินโอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้ลำตัวก็ใกล้จะหายไปหมดแล้วนะเร็วๆเร็วๆช่วยกันกินหน่อยเพื่อนอืมเพิ่มเจ้าหนอนมาเผื่อว่ากำลังเสริมจะเดินทางกลับบ้านครับผมเฮ้ยมันไปกันแล้วแม่อะไรวะเนี่ยมาแค่แป๊บเดียวกันเองเอาละเริ่มกินมือเออไม่ใช่เริ่มกินปีก <laughs> เฮ้ยปีกหายเหลือแต่กระดูกที่มีความเบาบางเริ่มจากปีกด้านบนก่อนเลยนะอู้อีกตัวหนึ่งแยกมากินที่ด้านล่างอยู่ตัวเดียวโอ้โหยังไงยังไงนี่เพิ่มเจ้าหนอนไปอีกสองตัวแม่หนอนบางตัวก็รู้สึกว่าจะกินเยอะ มีความที่ตัวใหญ่เหลือเกินนะมาเพิ่มจำนวนหนอนอีกอืมสามตัวสี่ตัวเดี๋ยวผมอุ้ยเฮ้ยปีกหายปีกกินไม่ได้ <laughs> แม่โยนทิ้งไปเลยเอาละเร็วเข้าเนื้อส่วนเล็กน้อยเร็วๆรีบๆกินเย้เสร็จสิ้นครับผมได้มาประมาณโอ้โหสามหมื่นถ้าคูณสิบก็ได้สามหมื่นนะเย้สามตัวผ่านไปสำหรับตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part หน้าแล้วกันนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่ตีในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ